วิธีใช้งานระบบจัดเวรพยาบาลอัตโนมัติ Nurse Pro Solution กรณีใช้งานครั้งแรก ให้เข้าสู่ระบบโดยการค้นหาชื่อว่า แอดมินจัดเวร แล้วใส่รหัสพินที่ได้รับแจ้งจากทางเพจคนรักพยาบาลค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วจะพบตารางปฏิบัติงาน ซึ่งจะมีชื่อ แอดมินจัดเวร เพียงชื่อเดียวในตารางค่ะ จากนั้นให้ไปที่หน้าบุคลากร เพื่อเพิ่มพยาบาลลงไปในระบบจัดเวรพยาบาล โดยสามารถนำเข้าได้ 2 รูปแบบ ได้แก่ การเพิ่มพยาบาลทีละชื่อ 1. ให้พิมพ์ชื่อสกุลของพยาบาลตามที่สะดวก จะใส่เป็นชื่อเล่นก็ได้ 2. กำหนดระดับเป็น RN 3. กำหนดค่า max hours และ max night เท่ากับ 0 4. กำหนดตัวเลขรหัสพินจำนวน 4 หลักตามที่ต้องการ และ 5. กำหนด role เป็น Member 6. ติ๊กถูกที่ Active กรณีที่จะให้มีชื่อจัดเวรในตารางเวร และกรณีที่ต้องการให้บอทจัดเวรให้ ก็ไม่ต้องติ๊กถูกที่ Manual Only แล้วกดบันทึกข้อมูลค่ะ และการนำเข้าแบบ Copy วางจากไฟล์ Excel ให้เตรียมข้อมูลใน Excel ดังนี้ คอลัมน์ที่ 1 เป็นชื่อพยาบาล คอลัมน์ที่ 2 เป็นระดับ RN คอลัมน์ที่ 3 คือรหัสพินที่หลักเพื่อเข้าสู่ระบบ คอลัมน์ที่ 4 กำหนดเป็น Member จากนั้นใช้เมาส์ลากคลุมเพื่อ Copy ข้อมูลไปวางในช่องลงข้อมูล แล้วกดปุ่มตรวจสอบข้อมูล จะพบว่าระบบได้นำข้อมูลลงตารางแล้ว กดปุ่มบันทึกทั้งหมด และกดยืนยันค่ะ เท่านี้รายชื่อเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ กรณีที่ต้องการจัดเรียงรายชื่อใหม่ สามารถทำได้โดยการใช้เมาส์คลิกลากวางสลับไปมาได้ ตามที่ต้องการเลยค่ะ เมื่อกลับไปดูหน้าตารางเวร ก็จะพบว่า รายชื่อเจ้าหน้าที่ได้อยู่ในตาราง เพื่อรอการจัดเวรแล้วค่ะ ต่อไปให้ไปที่หน้าตั้งค่า โดยเริ่มจากการตั้งค่าสัญลักษณ์ ให้ตรงตามบริบทของหน่วยงานตนเองได้เลยค่ะ ในหัวข้อรอบเวลาทำงาน ให้ตั้งเฉพาะหยุดพัก โดยให้ใส่ค่าตามต้องการว่าจะให้หยุดได้กี่วัน และ Start Day of Month จะกำหนดว่าหน่วยงานนั้นจัดเวรแบบเริ่มต้นด้วยวันที่เท่าไหร่ของเดือน หรือเริ่มต้นที่วันอื่นๆ เช่นวันที่ 21 รูปแบบเวรจะมี 2 ตัวเลือกคือ Morning Start คือโยหลัง และ Night Start คือโยหน้าค่ะ การกำหนดอัตรากำลังจะมีการกำหนดอัตรากำลังในแต่ละเวร โดยจะแยกเป็นวันธรรมดา และวันหยุดค่ะ กฎและข้อจำกัดสามารถตั้งค่าให้เข้ากับบริบทของหน่วยงานได้เลยค่ะ ข้อใดเป็นการกำหนดตัวเลข และไม่ต้องการกำหนดค่าให้ใส่ศูนย์ค่ะ ต่อไปเราจะทดสอบการจัดเวรกันนะคะ ให้กลับไปที่หน้าตารางเวรค่ะ เลือกเดือนที่ต้องการจัดเวร เดือนที่เลือกจัดเวรจะถูกกำหนดวันหยุดเป็นวันเสาร์อาทิตย์ โดยอัตโนมัติ และนับวันทำการให้เรียบร้อย จากนั้นให้กดปุ่มวันหยุด เพื่อให้ระบบเรียกวันหยุดนักขัตฤกษ์เพิ่มเติมเข้ามาในตารางเวร เมื่อได้วันหยุดแล้วก็ให้ตรวจสอบอีกครั้ง ว่าครบถ้วนหรือไม่ หากไม่ครบให้คลิกที่หัวตารางที่แสดงวันที่ เพื่อให้วันที่นั้นๆ เปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ ต่อไปทดสอบการจัดเวรด้วยปุ่มจัดเวรอัตโนมัติค่ะ จัดเวรเสร็จแล้วค่ะ ระบบจะใช้เวลาจัดเวรไม่นานเลย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจำนวนพยาบาลในตารางเวร ตารางจะนับจำนวนการขึ้นเวรรายบุคคล และรายวันในแต่ละเวรให้ค่ะ เวรที่จัดอัตโนมัติเสร็จแล้ว สามารถเกลี่ยเวรเพิ่มเติมได้ โดยการคลิกในตารางเวรเพื่อให้ปรากฏเวรที่ต้องการค่ะ ทดสอบปุ่มล้างข้อมูลตารางเวร เมื่อกดปุ่มล้าง จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมาถามว่าจะล้างข้อมูลอะไรบ้าง ตัวเลือกในการล้างได้แก่ 1. ล้างข้อมูลทั้งหมด ระบบจะล้างทุกอย่างในตาราง 2. เฉพาะเวร ระบบจะล้างเวรที่เกิดจากที่ระบบอัตโนมัติจัดให้ 3. เวรจอง ในวงเล็บทำงาน ระบบจะล้างเฉพาะเวรที่เกิดจากการจอง 4. เวรจอง ในวงเล็บวันหยุด ระบบจะล้างเฉพาะวันหยุดที่จอง 5. ระบบจะลบวันลาและอบรม และสุดท้ายวันหยุด ในวงเล็บแอดมิน ระบบจะลบวันหยุดทั้งหมดที่เกิดจากการจัดอัตโนมัติค่ะ ปุ่มย่อ ขยาย sidebar เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการดูตารางจัดเวร สถานะของตารางเวร มี 3 สถานะได้แก่ 1. Booking จะเป็นปุ่มสีเหลือง เปิดใช้งานกรณีให้สมาชิกเข้ามาจองเวร จองวันหยุด วันลา วันอบรมของตัวเอง 2. สถานะ Draft ปุ่มสีเทา เปิดใช้งานกรณีแจ้งให้สมาชิกรับรู้ว่า ตารางเวรอยู่ระหว่างดำเนินการ สมาชิกจะไม่สามารถดำเนินการใด ๆ ได้ และ 3 Finish ปุ่มสีเขียว เปิดใช้งานกรณีแจ้งให้สมาชิกรับรู้ว่าตารางเวรจัดเสร็จแล้วค่ะ ปุ่มนาฬิกาย้อนอดีต ทำหน้าที่ย้อนเหตุการณ์ เพื่อกลับไปแก้ไขอดีต โดยระบบจะทำการบันทึกเหตุการณ์สำคัญ ได้แก่ เหตุการณ์เกิดก่อนกดปุ่มจัดเวรอัตโนมัติ และเหตุการณ์ที่เกิดก่อนกดปุ่มล้างข้อมูลค่ะ สำหรับการใช้งานเบื้องต้นประมาณนี้ค่ะ ต่อไป คือสอนการเข้าสู่ระบบสำหรับสมาชิก เข้าไปจองเวร จองวันหยุด วันลา อบรม ให้สมาชิกค้นหาชื่อของตัวเอง และใส่รหัสพิน4หลัก ที่แอดมินของหน่วยงาน ได้กำหนดให้ไปก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อสมาชิกเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้ว ในตารางเวรที่ชื่อของตัวเองจะมีสัญลักษณ์ ME หรือมีตัวสีฟ้าต่อท้ายชื่อ และตารางอยู่ในสถานะ Booking หมายความว่าแอดมินได้เปิดระบบ ให้สมาชิกสามารถจองเวรวันหยุด วันลา อบรมได้ค่ะ วิธีการจองเวร ให้สมาชิกกดเลือกเวรที่ต้องการจอง โดยการคลิกซ้ายในช่องเวรหนึ่งครั้ง ส่วนกรณีขอจองวันหยุด จะเป็นการคลิกซ้ายสองครั้ง เพื่อเปลี่ยนจากเวรเป็นวันหยุด ถ้าคลิก3ครั้งจะเป็นการลบให้เป็นช่องว่าง และกรณีที่จองวันหยุด สมาชิกจะต้องเปลี่ยนเวรให้เป็นวันหยุดทั้ง 3 ช่อง และกรณีจองวันลา วันอบรม ให้คลิกขวา แล้วจะพบตัวเลือกสำหรับการจองค่ะ นอกจากการจองผ่านหน้าตารางเวรแล้ว ระบบยังสามารถจองผ่านหน้าสรุปได้โดยตรง ตามความสะดวกของสมาชิก เพียงคลิกซ้ายที่ช่องเวรหนึ่งครั้ง ก็จะพบตัวเลือกการจองต่างๆ ค่ะ เมื่อสมาชิกทุกคนจองเวรวันหยุด วันลา อบรม เรียบร้อยแล้ว ให้แอดมินเข้าสู่ระบบอีกครั้ง เพื่อทำการจัดเวรค่ะ โดยเปลี่ยนสถานะของตาราง จาก Booking เป็น Draft เพื่อไม่ให้มีการแก้ไขเวรจากสมาชิกค่ะ แอดมินตรวจสอบการจองเวรเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มจัดเวรอัตโนมัติ และหลังจัดเวรอัตโนมัติ ก็สามารถเกลี่ยเวรเพิ่มเติมได้ ตามความเหมาะสมค่ะ เมื่อจัดเวรเสร็จแล้ว อย่าลืมเปลี่ยนสถานะตารางเวรจาก Draft เป็น Finish นะคะ เพื่อให้สมาชิกได้ทราบว่าตารางเวรได้ดำเนินการจัดเสร็จแล้ว จากนั้นไปที่หน้าสรุปรายเดือน แอดมินสามารถปริ้นตัวตารางเวรหรือ Export ข้อมูลตารางออกมาเป็นไฟล์ Excel เพื่อ Copy วางข้อมูลเวรลงในแบบฟอร์มของหน่วยงานได้เลยค่ะ